สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง7
ครับก็สวัสดีชาวPoint Blank ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมา รีวิวปืนลูกซองนะครับ ลูกซองตัวใหม่นะครับที่เพิ่งออกมานะครับ อะไรอ่ะ
วันพุธ
shotgun นะครับ มาดูเรื่องของ item นะครับ item ที่จะต้องเล่นนะครับ ก็มีสำคัญที่สุดก็คือสับไวนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนลูกกระสุนนะครับ เลือด เปลี่ยนแม็กเร็วนะครับ ลดระยะการเปลี่ยนกระสุน 25 นะครับ แล้วก็ เกราะ 10 นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบที่จะเล่นพวก deathmatch ก็ผมแนะนำให้เป็นระเบิดนะครับ ระเบิด 2 ลูกนะครับ ส่วนหัววันนี้ผมจะมาไอ้นี่ด้วยนะครับ คือจะมา ทดสอบเรื่องของ item หัวกระสุนแม่นยำนะครับ ว่าเราจะควรใส่ หัวกระสุนแม่นยำหรือเปล่านะครับสำหรับซองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนะครับ ลืมบอกนะครับ ก็เรื่องฉายานะครับ จะแนะนำเป็นฉายาสไนสีนะครับ แล้วก็ ฉายาของ วิ่งสองนะครับ ถ้าใครมีสไนเท่าไหร่ก็คือใส่ไปเลยนะครับ ขอให้เป็นแบบว่าฉายาสไนนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องไอเทม ความแม่นยำหัวกระสุนความแม่นยำ10นะครับ นี่นะครับ เวลายิงนะครับ คือกระสุนมันจะ ไม่เหมือนกับ M1887 นะครับ กระสุนมันจะไม่แตกเหมือน M1887 นะครับ M1887 เนี่ยมันจะออกแบบว่า กระสุนมันจะออกนัดเดียวนะครับ กระสุนจะออกนัดเดียวแล้วก็แตกเป็น9นัดนะครับ ถ้าเป็น M1887 นะครับ ส่วน เจ้าตัวเนี้ยมันจะ ออกก็คือว่ายิงออก3นัดก็คือ3นัดเลยนะครับ เดี๋ยว สำหรับ step การเล่นนะครับ จะมีอยู่3 step นะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ก็ step ที่1นะครับ ยิง สับนะครับ ส่วน step ที่2จะเป็นการแยกคู่นะครับ นี่นะครับแยกคู่ ถ้าเกิดว่าคลิกซ้าย มันจะยิงออกทีละ6นัดนะครับ แบบว่ายิงคู่นะครับสองกระบอกพร้อมกันนะครับ ส่วนถ้าเราคลิกขวานะครับ มันจะยิงทีละกระบอกนะครับ ออกทีละ3นัดนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถเปลี่ยนแม็กได้เหมือนกันนะครับปืนถ้าแยกคู่นะครับ ก็กระสุนค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ M1887 นะครับ ก็จะยิงได้ประมาณ 5 นัดนะครับ ยิงได้ 5 ครั้งนะครับ ถ้าสำหรับปืนตัวนี้จะนับเป็น 5 ครั้งนะครับ อันนี้คือหัวกระสุนความแม่นยำนะครับ โอ้ย โอ้ยเนี่ยกระสุนมัน น้อยมากนะครับกระสุน แล้วก็ผมว่าถ้าเทียบกับ M1887 มัน ผมว่าเวลาการสับเนี่ยมันค่อนข้างจะช้ากว่า M1887 นิดนึงนะครับ มันช้ากว่านะผมว่าความรู้สึกนะครับ ถ้าเป็นระยะการบวกระยะทางไกลนะครับ ถ้าเป็น โอ้ ระยะทางไกลแนะนำเป็นแยกคู่นะครับ ถ้าเกิดโดนเต็มๆผมว่าน่าจะตายนะครับ ตัวละคร132ถ้าโดนเต็มๆนะครับ น่าจะตายนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ จะเมื่อกี้ แอบลองไปเล่น หัว คือไม่ต้องใส่หัวกระสุนนะครับ ก็จะเล่นดีกว่าตัวหัวกระสุนความแม่นยำนะครับ ผมว่านะครับ ส่วนตัวนะครับ step ที่3ไม่ค่อยแนะนำเล่นเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างที่จะ รีเลย์ช้านะครับ ครับก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นห้องจริงๆกัน ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นห้องจริงๆให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็ สำหรับกระสุนนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ยังไงอะคือออก3นัดก็คือว่า เทียบกับ M1887 ก็คือเป็น5 นัดนะครับ ก็ ระยะไกลเหรอ โหมันค่อนข้างที่จะ โหมันก็แตกอยู่ดีอ่ะ ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกระสุน เนี่ยกระสุนอยู่เนี่ย มันก็แตกอ่ะ ใส่กระสุนความแม่นยำอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ กับหัวกระสุนแม่นยำสักเท่าไหร่นะครับ มันแตกอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้แป๊บหนึ่ง โอ้ ข้อดีนะครับ ข้อดีของปืนก็คือว่า เหมือนเราเพิ่งเกิดอย่างเงี้ย มันสามารถยิงได้ เดี๋ยวนับให้ดูนะครับ ว่าจะยิงได้กี่นัดนะครับ ยิงได้คือว่ายิงได้ในกรณีที่แบบว่าไม่เปลี่ยนแม็กนะครับ 1นะครับ 2 3 4 5 แล้วก็มาแยกคู่อีกครับ 6 7 ยิงได้ 11 นัดนะครับ ก็มากกว่า M1887 มานัดหนึ่งนะครับ M1887 ที่ย้อมสีมาขายนะครับ <laughs> ย้อมสีย้อมแมวมาขายนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลองเล่นกับห้องที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับ ครับ มาถึงฉายาที่จะต้องเล่นนะครับ ก็เป็นแนะนำเป็นสไน4นะครับ เป็นฉายาสไนนะครับ แล้วก็ฉายาวิ่ง ไม่ก็ฉายาลูกซองนะครับ แต่ผมแนะนำเป็น ฉายาวิ่งดีกว่านะครับ เพราะว่า ไอ้ปืนลูกซองมันจะได้โยกได้นะครับ เดี๋ยว ขอลดเสียงสักนิดนึง ถ้ามาเปรียบเทียบกับ M1887 มันผมว่าสู้ M1887 ไม่ได้นะ จริง โอ้ยมีบาเลตด้วย มันควงช้ามากเลยครับ ปืนนี้ ไม่ตายด้วยนะ ยิงไม่ตายด้วยนะ อันนี้เป็นใส่หัวกระสุนนะครับ แต่ว่าถ้า อันนี้ใส่หัวกระสุน หัวกระสุนแม่นยำนะครับ ถ้าไม่ใส่ผมว่าก็น่าจะมีโอกาสตายแล้วนะ เนี่ยมันช้ามากครับ โอ้ย ระยะไกลไม่ต้องพูดถึงนะ โอ้ ไม่ได้เรื่องนะ มัน คือยังไงอ่ะผมเล่นแต่ M1887 ไงแต่ว่าผมก็ไม่ใช่มือซองไง แต่ว่าเอามา โหมันช้ามาก โค้งช้ามาก มันไม่มีจังหวะเลยนะเวลาเล่น มันสู้M1887 ไม่ได้นะ กระสุนก็ไม่แตกด้วยนะ กระสุนก็ไม่แตกด้วยนะ แนะนำให้เป็นเล่นแบบจังหวะ2แล้วก็จังหวะ1กับจังหวะ2ครับ ก็คือแยกคู่ยิงกับเดี่ยวนะครับ ถ้าแยกคู่แล้วยิงทีละนัดแบบนี้มัน ไม่ work นะครับผมไม่แนะนำนะ โอ้ยไม่โดนนะ งูระยะไกล เอาตายแล้ว โอ้โค้งช้ามากเลย คือผมไม่เคยเล่นไงก็ เอามาลองกันแบบว่าสดๆเลย โอ้ยมันไม่ค่อย work ว่ะ โอ้ย ยิงยากนะ โอ้ สู้1887ไม่ได้เลยนะ โอ้ มันยิงยากมากเลยผมว่า โอ้ GM บอกว่า ระยะทางไกลจะดีนะปืนนี้ โอ้ไม่โดนนะโอ้ ครับเอาเป็นว่าก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนลูกซองคู่นะแยกคู่นะ ก็ ระยะไกลแม่นกว่าแล้วก็ระยะใกล้ก็โอเคกว่านะครับสำหรับปืนนี้ นะครับ ผมว่ายังไง M1887 มันก็ดีกว่า การควงก็เร็วกว่า อันนี้ผม31นะ มันก็เร็วกว่าผมว่านะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า
โอเคครับก็
วันเรียกกันว่า
จบกันแค่นี้ดีกว่านะครับก็ ยังไงสรุปไว้ก็คือมันก็คือสู้1887ไม่ได้นะครับ
กันถึง
ก็นะดูตามคลิปเอาเองแล้วกันนะว่ามันดียังไงนะครับ ผมว่า
วัน
มันก็ดีตรงที่มันแยกคู่ได้แต่มันไม่เหมือนใครมันไม่เคยมีลูกซองแยกคู่มาไง
เหลืองสดใส
นะมันก็ดีแค่นั้นแหละครับ
วันอังคาร
<laughs> เอาเป็นว่าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ
ว่าวันไหนวันพุธสีเขียวหน้าหลงไหล
สวัสดีครับ
วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า